ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูไม่เคยเห็นหนูก็อยากเจอหนูไม่เคยลืมอ่ะ หนูอยากบอกกับพ่อว่า หนูคิดถึงหนูอยากเจอหนูอยากกอดอ่ะ หนูไม่เคยเจอแม้แต่หน้า หน้าหนูก็ไม่เคยเห็น
อยากเจอลูกเปล่าเนี่ย
โอ้อยากจะแทบตายเลยผมรักมากสุดคนนี้ครับ
ตอนนี้เป็นเวลา ตีสามสิบสองนาที เดี๋ยวคิดว่ารถไฟขบวนของพ่อแผนจะมาประมาณตีสามสามสิบเก้า สถานีรถไฟอยู่ตรงนี้เอง เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงละ โชคดีโรงแรมอยู่ใกล้ ขบวนที่ห้าสิบสอง จะมาถึงที่ชานชาลา อยุธยา ตีสาม สี่สิบห้า เขาบอกว่ามันจะล่าช้าประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ประมาณตีสามครึ่งแล้ว เดี๋ยวเรารอกัน เดี๋ยวก็คงได้เจอพ่อแผนกันแล้วนะครับ จะพาพ่อแผน จากที่นี่ไปกรุงเทพฮะลุงแอปรอรับอยู่ที่สถานีหัวลำโพง ตอนนี้ลุงแอปตื่นหรือยังนะลุงแอปตื่น
รถเส้นทางที่สามเป็นรถเร็วเพื่อรับการทดสอบเช่นเร็วที่หนึ่งสี่สอง
อ๋อโอเค
รถโดยสารจากอุบลราชธานีปลายทางกรุงเทพ
ขึ้นตู้นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ มา
รถรถตู้นี้รอโดยสารจาก
สวัสดีครับ กระเป๋าข้างบนนะ ได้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 
น้องนกเกิดมา
เด็กผู้หญิงคนนั้นคือน้องนก
ครับ ใช่ครับอ้วนบอกเลยอยู่ใน ในกล่องนั่นน่ะ เราว่าใช่ลูกแล้วภูมิใจเนาะน้องนกเนาะแต่ว่าเขาก็ ภรรยาก็ถามว่า จะตั้งชื่ออะไร วันนั้นน่ะ พ่อออกมาจากโรงพยาบาล มาซื้อข้าวให้เขา พอเห็นนกตรงเนี้ยมันกำลังแบบว่าเหมือนกับอยู่ใน เขาเรียกอะไรอะไรนะ รังอ่ะ
อ่าในรังในรัง
กำลังออกลูกเลย พอมอง เอาละ มองพ่อก็สงสัยเอาชื่อนกดีกว่าไหม นกบินไปไกลสูงมากสวยงามแข็งแรงแข็งแกร่ง ตีเขาออกลูกแล้วมาอยู่บ้านพ่อยังเด็กเบ๊บอกเลย วันนี้คือแม่เขาอะ สองสามเดือนจะมาครั้งหนึ่ง แม่เขาเหมารถสองแถวเนาะสองแถวแดงที่มะขาม มาหาลูกสาวกับหลานเนี่ย มาดู แต่ทีนี้พี่ชายพี่ชายของพ่อเนี่ย <coughs> เขาพูดจาไม่เพราะไม่เพราะ เขากำลังกินข้าวกันอยู่เนาะกินข้าวพร้อมพร้อมตากันเลย เดินมาจากหน้าบ้านหน้าบ้านห้องแถว มาด่าแม่ของเขา ว่า มาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำอะไรแบบว่าเหมือนกับ เอาเอาเอาหลานน่ะ มาอยู่กับเนี่ยมาพึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่แกก็ไม่น่าจะพูดเพราะว่า อะไรเรื่องส่วนตัวของแม่เขาเนาะ แม่เขาไม่จิ้มหน่อยไง
อืม
แต่นี่ก็ ก็คนมากินแล้วมันก็ฮึดไง เลยทะเลาะปากเสียงกัน ปาก
ทะเลาะกับแม่ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ด่ากันรุนแรงมากอันนี้แม่เขาแม่เขาน้ำตาไหลนี่ก็ไปปลอบแม่เขาแม่ยกมือไหว้แม่แม่แม่ไม่เป็นไรแม่ดีปั๊บแม่ก็มาโห รถเขาจอดอยู่เขาบึ่งไปเลย บอกลูกจะไปแม่ไหมแกก็เอาลูกสาวกับ เนี่ย ลูกนั่นลูกชนกเนี่ยไปพร้อมกันเลย พ่อก็ทำไม่ถูกแล้วตอนนี้บอกแม่แม่ก่อนเนาะเดี๋ยวพ่อตามทีหลังไปหาที่มะขามเนาะ ให้เรื่องนี้มันวายไปก่อน แต่พี่ชายเป็นคนต้นเหตุเป็นเรื่องนี้ และเรื่องนี้
ตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่เอาไปก็ไม่ได้เจอลูกอีกเลย
ไม่เจอเลย
รอตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ไงแล้ว แล้ว ลุง
เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เอาครับ
โอ้ เจอเจอคุณแผนนะคุณแผนสีพลอยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราพาไปเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะครับ
ครับผม
ช่วยช่วยลุ้นกันหน่อยนะครับดีใจไหมดีใจไหมอยากจะเจอลูกสาว
ดีใจครับผมดีใจครับ
มากี่คน
สองครับผม
สองคนนะ
เอาไปไหนละแม่ลำดวนนะ
นี่ครับ ยืนอยู่นะ
ไปไปเดี๋ยวเราพาไปไป
เดี๋ยวก่อนเซลฟี่กันก่อนได้ไหม
มาเซลฟี่ เดี๋ยวเสร็จ เดี๋ยวพี่จะเซต ให้คุณแผนน่ะไปไหว้หลวงพ่อทันใจและเพลงก็ไปตั้งกล้องรอสมมุติเลยนะใครมาไหว้แล้วก็ถ่ายรวมเป็นอินเสิร์ตไปนะ ไปอย่างนั้น ถ่ายรวมเป็นอินเสิร์ตไปเลยถ่ายปนไปเลย แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแผนก็ อธิษฐานขอให้เจอลูกด้วยเถอะขอให้ลูกรักผมอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะถามว่า
ครับ
กี้ไหว้ขอพรอะไร
ครับ
และคุณแผนก็บอกว่าขอพรอยากเจอลูก
ครับ
อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินเดินอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมา บอกบอกว่าจะไปไหว้พระหลวงพ่อทันใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้ดวงจิตดวงใจด้วยเถิด หลวงพ่อ ทันใจกับผมนายสมศักดิ์ศรีพลอย เป็นองค์การสงเคราะห์ทหารบรรศึกราชาอุปถัมภ์ อยู่จังหวัดแพร่เดินทางมาจากไกลแสนไกลเพิ่งมาตามหาลูกที่กรุงเทพมหานคร
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงแต่ไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝันใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันพัวเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่ช้า
ขออะไรขอให้เจอลูก
เจอลูกครับ
พ่อแผนสีพ่อนะทะลุสีพ่อนะครับสีพ่อเราแท้
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา ตั้งแต่วันที่จากไกล หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจที่ม
ลูก
หนูไม่เคยเจีอพ่อเลยอ่ะพ่อทิ้งหนูไปทำไมอ่ะ
ไม่ทิ้งลูกไม่ได้ทิ้งลูก พ่อขอโทษลูกขอโทษนะ อืม ไปไปพ่อเนาะพ่อขอโทษลูกเอ้ย
พ่อทิ้งหนูทำไมอ่ะ
พ่อไม่ได้ทิ้งลูก
แม่แม่เล่าให้ฟังว่า พ่อเจ้าชู้
เราไม่ได้ใช้ชู้ลูก มัน เกิดเรื่องลูกบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันลูกครอบครัวแต่ครอบครัวมัน ต้องให้หนูกับ แม่ลูกลูกหนูกับพ่อแยกกันอยู่ แต่พ่อตามหาหนูนะ
อยากพบเจอ อยากพบหน้า เฝ้าแต่ห่วงหา
พ่อไป ตามหาหนูที่มะขาม
ตั้งแต่วันที่จากไกล
ก่อนจะเข้าบ้าน
หากได้พบจะกอดให้แสน
ที่ตรงพรม ตรงทางแยก จะเรียกเข้าบ้านแต่รถ ที่ พ่วงผลไม้ ไฟตามมันเสียนะ มันมีตาข้างเดียวพ่อนึกมอไซค์ ปั๊บจะเรียกเข้าซอย รถมันมันแรงแรงมากชนตุ้ม สองคน ต่างแยกทางกันเลย ไปฟื้นจริงๆ ที่โรงพยาบาลมะขาม พ่อเย็บยี่สิบเข็มสมองพ่อ มีหลงหลงลืมมั่งพ่อก็ไม่รู้ พ่อเรากินยามาตลอด พ่อก็เริ่มดี ร่างกายพ่อก็ไม่ดีได้บางครั้งพ่อก็ป่วยพ่อทำงานมาตลอดครับทุกวัน ไปทุกที่แห่งหนที่ก่อสร้าง พ่อไม่รู้จะอยู่กับลูกอีกนานเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวพ่อขอลงใจของพระพุทธเจ้า ต้องปกป้องพ่อและลูกที่พ่อจะพบตามหา ขอให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไป
หนูจะเกาะให้แน่นเลยหนูก็ ก้มกราบ
โอเคลูกปีใหม่แล้วเนาะ อะไรที่วันเกิดผ่านมาวันที่หกเนาะหกมกรา อะไรสิ่งที่ดีไม่ดีก็ทำพลาดพ้นไปคาดเขานะลูกนะให้สิ่งที่ดี ขอให้ ดวงจิตดวงใจพระคุณเจ้าคุ้มครองลูกสิ่งที่ดีอย่าเจ็บปวดได้ไข้ ขอให้คนรักและเอ็นดู พ่อจะพยายามนะลูกนะจะช่วยลูก ตอนนี้พ่อดีใจแล้วที่มาเจอลูกในวันนี้
คงได้เจอคนที่ฉันคอยจะอีกกี่เดือนหรืออีกกี่ปี จะรอคอยคอยวันนี้ วันนี้ ที่เฝ้าคอย วันนี้ ที่เฝ้า คอย